ปัจจุบันแรงงานไทยต้องเผชิญกับความท้าทายมากมาย ไม่ว่าจะเป็นปัญหาค่าครองชีพที่สูงขึ้น งานที่หายาก หรือความมั่นคงในอาชีพที่ลดลง ทำให้การมองหาโอกาสทำงานในต่างประเทศ กลายเป็นทางเลือกให้หลายคนที่มีความสนใจ แต่ทว่าภายใต้ความหวังนั้น กลับแฝงไปด้วยความอันตรายจากขบวนการมิจฉาชีพ ที่ฉวยโอกาสใช้ช่องโหว่นี้ล่อลวงแรงงาน กลโกงที่มิจฉาชีพมักวางเหยื่อล่อปลา เพื่อใช้หลอกแรงงานไทยไปทำงานต่างประเทศ โดยทั่วไปที่พบได้บ่อยคือ ใช้สื่อสังคมออนไลน์ เช่น Facebook ไลน์ หรือ Instagram โฆษณาตำแหน่งงานต่างๆ ที่อยู่ต่างประเทศที่น่าสนใจ พร้อมค่าตอบแทนและสวัสดิการที่สูงเกินจริง เพื่อดึงดูดความสนใจ อาทิ ไปทำงานเกษตรในออสเตรเลีย งานนวดสปาในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ เป็นต้นสร้างความน่าเชื่อถือโดยการปลอมแปลงเอกสาร เช่น ใบอนุญาตจัดหางาน หรือสร้างเรื่องราวที่น่าเชื่อถือเกี่ยวกับบริษัทหรือตำแหน่งงานนั้นๆ เพื่อให้เหยื่อหลงเชื่อ เรียกค่าใช้จ่ายล่วงหน้า มิจฉาชีพมักเรียกเก็บค่าใช้จ่ายในการดำเนินการ เช่น ค่าวีซ่า ค่าตั๋วเครื่องบิน หรือค่าดำเนินการต่างๆ ก่อนที่เหยื่อจะได้เดินทางไปทำงานจริงและเมื่อเหยื่อจ่ายเงินไปแล้ว มิจฉาชีพมักจะติดต่อยาก หรือไม่สามารถติดต่อได้เลย ทำให้เหยื่อไม่สามารถเดินทางไปทำงานได้ตามที่ตกลงไว้ กรมการจัดหางานในฐานะที่มีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนและคุ้มครองแรงงานไทยที่ต้องการไปทำงานต่างประเทศ จึงออกมาตรการป้องกัน รับมือมิจฉาชีพหลอกลวงแรงงานไทย โดยจัดชุดตรวจสอบและเฝ้าระวังผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ช่องทางต่างๆควบคู่กับการประชาสัมพันธ์วิธีการไปทำงานต่างประเทศอย่างถูกต้องตามกฎหมาย พร้อมทั้งเผยแพร่ข่าวสารพฤติกรรมนายหน้าเถื่อนอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ประชาชนรู้เท่าทันกลโกงของมิจฉาชีพ โดยแนวทางป้องกันแรงงานไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพในการหางานต่างประเทศ สามารถทำได้หลายแนวทาง อาทิ ตรวจสอบข้อมูลอย่างละเอียด ตรวจสอบข้อมูลของบริษัทจัดหางาน หรือผู้ที่ชักชวนไปทำงานอย่างละเอียด เช่น ชื่อบริษัท ที่อยู่ หมายเลขโทรศัพท์ เว็บไซต์ หรือใบอนุญาตจัดหางาน อย่าหลงเชื่อคำหรือข้อความโฆษณาอวดอ้างเกินจริง ไม่ว่าจะเป็นการหลอกลวงผ่านช่องทางออนไลน์ หรือจากบุคคลที่ชักชวนไปทำงาน ปรึกษาหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น กรมการจัดหางาน กระทรวงแรงงาน สถานทูตของประเทศนั้นๆ เพื่อขอข้อมูลที่ถูกต้อง อย่าจ่ายเงินล่วงหน้าให้กับบริษัทจัดหางาน หรือผู้ที่ชักชวนไปทำงาน จนกว่าจะแน่ใจว่าข้อมูลถูกต้องและเชื่อถือได้ และควรศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับประเทศที่จะไป เช่น กฎหมายแรงงาน ค่าครองชีพ สภาพการทำงานหรือวัฒนธรรม ปัญหาหลอกลวงแรงงานไปทำงานต่างประเทศจำเป็นต้องได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม และประชาชน เพื่อสร้างความปลอดภัยสำหรับแรงงานไทยในการหางานต่างประเทศ โดยหากพบเห็นโฆษณาที่น่าสงสัยในสื่อออนไลน์ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ หนึ่งถึงสิบ หรือที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทั่วประเทศ หรือโทรสายด่วนกระทรวงแรงงาน โทร หนึ่งห้าศูนย์หก กด สอง และสายด่วนกรมการจัดหางาน หนึ่งหกเก้าสี่